อ่ะก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็เข้ามาอยู่กันในเกม Need for Speed Heat กับช่วงเอ่อไม่ใช่คลิปแต่งรถนะครับ ช่วงนี้จะเป็นช่วงเอ่อเล่นเกมธรรมดาทั่วไปนะครับ แข่งรถทั่วไปนะครับไม่ได้เน้นแต่งรถนะครับ ขอลองเปลี่ยนบรรยากาศมาแบบเล่นแบบปกติกันบ้างนะครับ ไม่ได้เน้นแต่งรถเท่าไหร่นะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ตอนนี้นะครับในเกมมันมีอีเวนต์อยู่นะครับ คือมันมีอีเวนต์มาสักพักใหญ่ๆแล้วล่ะนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะมีตลอดไปหรือเปล่า หรือว่ามันมีแค่ไม่กี่เดือนนี้นะครับ แต่มันมีมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะ ประมาณ สองสาม เดือนได้แล้วมั้งนะผมก็ไม่แน่ใจนะครับ คือตรงนี้เนี่ยเห็นไหมจะมีไอ้สีเหลืองๆเนี่ยรูปถ้วยรางวัลเนี่ยนะอันนี้มันคืออีเวนต์นะจริงๆมันจะมี สอง อันนะรู้สึกจะเป็นสีม่วงอีกอันหนึ่งนะครับแล้วก็มีสีเหลืองนะครับก็คือมันจะเป็นรถพิเศษในอีเวนต์นะครับสีม่วงเนี่ยจะเป็น Aston Martin ดี บี สิบเอ็ด นะครับซึ่งคันนั้นเนี่ยมันแจกฟรีนะครับเราสามารถไปกดรับมาแล้วก็ไปเล่นทำ quest เพื่อปลดล็อกชุดแต่งต่างๆนะครับซึ่งผมก็ไปกดรับมาแล้ว แล้วก็เอาไปแต่งเป็นคลิปแต่งรถให้ดูแล้วนะครับใครยังไม่ดูกดที่ปุ่มตัว i ได้เลยนะครับแล้วก็สำหรับอีเวนต์นี้ก็จะมีอีกคันนะครับเป็น McLaren เอฟ วัน นะครับแต่ว่าคันนี้ไม่ฟรีนะครับคันนี้ต้องเสียตังค์ซื้อเพิ่มนะครับซึ่งทางผมก็เสียตังค์ซื้อไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเลยนะครับเงินจริงก็ถ้าใครยังไม่ซื้อเนี่ยตรงนี้มันจะขึ้นบอกว่าให้กด W เพื่อไปที่ Store นะครับเพื่อไปเสียตังค์ซื้อนะครับแต่ถ้าใครซื้อแล้วอย่างผมเนี่ยมันก็จะขึ้นว่ากด Enter เพื่อเซตเส้นทางไปได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะลองขับไปรับรถดูนิดนึงนะครับดูซิว่ารถราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทของเราเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับเห็นหลายคนบอกว่ามันแรงกว่า Regera ซะอีกนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะแรงขนาดไหนนะครับโอเคเดี๋ยวเราขับ เอ็น เอส เอ็กซ์ ของเราไปนะครับตรงนี้นะครับนี่เลยคอนเทนเนอร์จะเป็นลายๆแบบลายอีเวนต์นิดนึงนะครับดูดินะครับลายกราฟฟิตี้นิดนึงนะครับโอเคกด E เพื่อ pick up McLaren เอฟ วัน นะครับมามาดูกันซิว่ามันจะหน้าตาเป็นยังไงนะครับรู้สึกจะมีวิดีโอเปิดตัวก่อนนิดนึงนะครับก่อนที่เราจะได้รถมาขับนะครับจอดำไปแล้วรอโหลดแป๊บหนึ่งนะครับอ๋อมาแล้วโหสวยมากเลยนะโอ้สวยนะมีขับเวอร์ชันแต่งเต็มมาให้ดูด้วยนะครับเวอร์ชันแต่งเต็มสวยมากเลยอะนะครับของแต่งดูอลังการดีอ่าได้มาแล้วนะครับตอนนี้ก็จะเป็นเดิมๆอยู่นะครับ McLaren เอฟ วัน นะครับ
Ah, always had a soft spot for the F one.
พวกของ แต่งเนี่ยเราต้องไปเล่น quest เพื่อปลดล็อกเอานะ
Judging by our client's penthouse.
ครับ จะสังเกต quest นะครับทางขวามือนะครับก็จะขึ้นมาสอง quest แล้วนะครับก็เมื่อเราทำเสร็จสอง quest นี้แล้วเนี่ยมันก็จะมี quest ใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าจะหมดนะครับพอเราทำหมดทุกอย่างเนี่ยของแต่งก็จะปลดล็อกหมดครบทุกอย่างนะครับซึ่ง quest แรกของเรานะครับ Place Top สาม in the สาม selected day event นะครับเอ่อน่าจะหมายถึงให้เราแข่งตอนกลางวันนะครับแข่งตอนกลางวันนี่ไงที่เป็นสนามอีเวนต์ของมันเนี่ยให้ได้ top สามนะครับสามสนามนะครับสามครั้งนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปแข่งสนามแรกกันเลยสนามตรงนี้น่าจะใกล้นะครับโอเคเราไปสนามนี้กันแต่ตอนนี้มันตอนคืนอยู่ดิเราขอขับไปบ้านก่อนแล้วกันนะเพื่อให้มันสลับเป็นกลางวันนะครับกลับไปกาลาดก่อนนะครับ จบกลางคืนก่อนนะให้มันเป็นกลางวันก่อน โอเค skip ไป ชึบนี่ครับผมก็จะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับตัว quest ที่เราต้องทำรู้สึกจะเยอะอยู่นะครับดูจากหลอดเส้นด้านล่างแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราออกไปเล่นตอนวันกันเลยนะครับไปทำ quest กันดีกว่านะครับ quest แรกของเรานะต้องมาเล่นสนามอีเวนต์นะครับให้ได้ top สามทั้งสามสนามนะครับตรงนี้มีสองสนามใช่ไหมและอีกสนามอยู่ไหนเนี่ยเนี่ยอยู่นี่นะครับอีกหนึ่งสนามหนึ่ง สองนะครับแล้วก็สามตรงนี้นะครับสามสนามนะครับโอเคเดี๋ยวเรา warp ไปตรงนี้นะครับ ชิป เดี๋ยวไปลองแข่งดูที่ว่าคันนี้เนี่ยมันจะแรงประมาณไหนนะครับเดิมๆนะครับเดี๋ยวคันนี้ปลดล็อกของแต่งหมดทุกอย่างแล้วเดี๋ยวจะทำเป็นคลิปแต่งรถให้ดูนะครับ ไป ว้า เปลี่ยนมุมกล้องนิดนึงอะ เมื่อกี้รู้สึกจะไปกดโดนมุมกล้องโอเคมุมกล้องนี้มุมกล้องเดิมนะครับไป โอ้แรงอยู่นะเนี่ยเดิมๆเนี่ย โอ้โหโอ้ยแรงอะเนี่ย นี่เครื่องเดิมๆนะครับผม ใช้ได้เลยนะใช้ได้เลย โอ้ยใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ โอเคเลยโอเค ความแรงเดิมๆผมว่าโอเคเลยนะครับไป ลองแข่งดูนะครับต้องได้ top สามนะครับ มา มันจะเป็นยังไงบ้าง สำหรับเจ้า McLaren เอฟ วัน คันนี้นะครับ เบิ้ลเครื่องนิดนึง โอ้โหเสียงโคตรลั่นนะครับ รู้สึกคันนี้จะเป็นเครื่อง วี สิบสอง หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ ผมจำได้คร่าวๆว่าเป็น วี สิบสอง นะไม่รู้จำผิดหรือเปล่านะ ได้อยู่นะได้อยู่แต่คันอื่นแรงกว่าเราเหลือเกินเว้ย <laughs> นะครับผม คันอื่นแรงกว่าเราเหลือเกิน โอ้โหเพราะว่าผมปรับระดับความยากของเกมเป็น hard ไปด้วยแหละนะครับคันอื่นมันก็จะแรงนิดนึงนะครับ โอเค ผมว่าผมตามได้อยู่ ในตัดมีนิดเดียวเองนะครับในตัดเดิม โอเคทางโค้ง ไปครับไปครับไปครับ ที่หนึ่งรถอะไรวะนะ นะแต่จริงๆเอาแค่ที่สามก็พอนะขอแค่อย่าต่ำกว่าที่สาม ลำดับอย่าเกินที่สามนะครับหนึ่งสองสามได้หมดเลยนะครับเพราะว่าเราแค่มาทำ quest เฉยๆ ไม่ได้ตั้งใจเอาที่หนึ่งนะครับ ไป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 โอ้โหตามหลังกันมาติดตูดเต็มไปหมดเลยนะคันแรกรู้สึกจะแรงเหลือเกินเนาะตามไม่ทันเลยนะครับ ไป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  ปื๊ด โอเค เข้าโค้งโอ้ยกระลงดินไปนิดนึง โอเคโอเค อย่าหลุดจากที่สามพอนะครับ ไม่ได้ที่หนึ่งไม่เป็นไร โอ้โหแต่แม่งตามติดตูดไปเลยว่ะที่สามตามติดตูดเรามาเลยนะครับ โอ้เบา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  โอเคโอเค ในตาติดหนึ่งอืด ทางโค้งโอเคดิฟเข้าโค้งได้อยู่นะครับ พูดถึงคันนี้ก็คุมง่ายอยู่นะ ยังไม่แต่งพวกของแทร็กเลยมันก็คุมง่ายอยู่แล้วนะผมว่า ใช้ได้เลยใช้ได้เลยนะครับความแรงโอเคเลยนะครับอยู่ในระดับปานกลางนะครับค่อนไปทางแรงเลยนะครับสำหรับความเร็วเดิมๆนะครับ โอเคไปครับไปครับไปครับ เออจะหลุดจะหลุดเกือบเกือบเกือบ โอเคครับผมโอ้โหตามที่หนึ่งไม่ได้จริงๆว่ะ ที่หนึ่งแม่งแรงจัดเลยนะครับ ดูดิมันไปนู่นแล้วไปครับไปครับไปครับ เบรกนิดนึงสวย ไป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  เออโอ้ตามที่หนึ่งไม่ไหวจริงๆว่ะรถอะไรวะที่หนึ่งเนี่ยมันแรงจัง ทำไมมันแรงกว่าชาวบ้านเขานะครับโอ้โหเสาไฟล้ม ไป โอ้ตามไม่ขึ้นเลยว่ะ นะครับ ไม่เป็นไรที่สองก็โอเคนะครับขอให้ผ่าน quest พอนะครับ รู้สึกของแต่งของคันนี้จะอลังการนิดนึงนะครับพวกรถในอีเวนต์นี้มันจะมีของแต่งแบบว่าอลังการดูบ้าๆนิดนึงนะครับถ้าใครดูคลิปที่ผมแต่งรถ ดี บี อีเลฟเว่น ไปแล้วเนี่ยก็น่าจะรู้ว่ามันบ้าขนาดไหนนะสำหรับของแต่งนะครับอลังการจะจัด นะครับ โอเคหมดแล้ว เข้าเป็นที่สองไปนะครับ นี่รถเดิมๆวะเนี่ยได้ที่สองในระดับความยาก hard นะครับอย่าลืมว่านี่คือระดับความยากแบบ hard นะครับ โอเคนะครับตอนนี้เราก็ได้ไปหนึ่งสนามแล้วนะครับเหลืออีกสองสนามที่เราต้องไปเก็บกันนะครับอ่าเหลือสนามนี้เนาะไม่น่าไกลมากนะเดี๋ยวเราขับไปนะครับ โอเคถึงแล้วนะครับจอดนิดนึง โอเค ไป โอเคขออนุญาต skip เลยแล้วกันนะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะเริ่มแข่งเลยนะครับ ไป ไปครับไปครับไปครับ ในตาสักหน่อยปื๊ดโอเค โอ้โหแรงกันจริงๆเนี่ยแต่ละคัน แซงนิดนึงขอแซงหน่อยขอแซงหน่อยครับพี่ขอแซงหน่อยครับพี่ โอเคขึ้นมาที่สี่แล้วนะครับจังหวะนี้ ที่สามอยู่ข้างหน้าครับผมที่สามอยู่ข้างหน้า ขอแซงหน่อยพี่ขอแซงหน่อยครับโอเคขึ้นมาที่สามแล้วนะครับ โอ้โหที่หนึ่งกับที่สองแม่งแรงจัดๆเลยดูดิแม่งนำผมซะห่างเลยอะ โอเคโอเค โอเคโอ้โหแรงจัด โอ้ตามไม่ตามไม่ขึ้นเลยว่ะ รอบนี้ได้แค่ที่สามแล้วมั้งเนี่ยนะครับ ไปปื๊ด เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่เริ่มเริ่มเริ่มตามเริ่มตามได้เริ่มตามได้ โอ้โหแต่ตามยากอยู่เนี่ย โอ้โหแล้วสนามนี้แข่งแป๊บเดียวด้วยดิเอ้ยเชี่ยหลุดโค้งชิบหายละ โอ้โหเสียความเร็วไปนิดนึงเนี่ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังอยู่ที่สามอยู่นะยังถือว่าผ่าน quest อยู่นะ โอ้ได้ไหมตามได้ไหมตามขึ้นไหมสนามจะหมดแล้วนะ จะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วเนี่ย โอ้โหตามไม่ขึ้นเลยเว้ยเฮ้ยมาว่ะมาว่ะมาว่ะ มาเลยครับขึ้นมาที่สองแล้วครับจังหวะนี้ ยังไงครับยังไงครับ โอ้โหที่หนึ่งที่หนึ่งโอ้โห ไม่น่าจะทันว่ะน่าจะเข้าเส้นก่อน โอ้โหเหลือห้าร้อยเมตรไม่ไม่ทันว่ะได้แค่ที่สองนะครับ โอเคที่สองก็ไม่เป็นไรนะครับถือว่าผ่าน quest อยู่ เรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับสนามนี้ ได้อยู่นะได้อยู่ ผมว่าโอเคแหละนะครับแข่งได้ที่สองก็ไม่เป็นไรนะมันคือรถเดิมๆไงมันไม่ได้แต่งเครื่องอะไรเลยอะผมว่าที่สองมันก็โอเคแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปสนามต่อไปกันเลยดีกว่านะครับสนามต่อไปรู้สึกจะไกลนิดนึงนะครับ เอ่อโอ้โหไกลเลยอะนะครับ ไกลเลยอะนะครับโอเค โอเคนะครับถึงแล้ว ชืบ จอดเริ่มเลย นะครับสนามสุดท้ายแล้วสำหรับ quest นี้นะครับถ้าเราได้ top สามแล้วก็จบ quest นี้แล้วนะครับ ก็จะเหลืออีกหลาย quest เลยนะครับนี่แค่ quest แรกอันเนี้ยนะครับ กว่าจะปลดล็อกของแต่งหมดน่าจะใช้เวลาอยู่พอสมควรนะครับผมน่าจะแบ่งเป็นหลายๆคลิปนะครับ โอเคขอ skip นิดนึงเลยแล้วกัน ไปสามสองหนึ่ง ไปไปไป มาแล้วมาแล้วช่วงต้นรู้สึกว่ารถคันนี้จะ ขึ้นช้านิดนึงนะรอบเครื่องจะขึ้นช้านิดนึงนะครับ ความเร็วจะมาช่วงช่วงปลายนะครับ โอเคครับผมไปครับปื๊ด ไปครับ ไปครับ โอ้ดิฟดิฟดิฟ โอ้โหที่รอบนี้แซงไม่ขึ้นเลยว่ะ รอบนี้แซงไม่ขึ้นเลยว่ะชิบหายแล้ว โอ้ยหลุดโค้งอีกชิบหายแล้วครับชิบหายแล้ว พยายามรัดกูรัดแม่งเลยเอา <laughs> รัดแม่งเลยเอากูอยู่ที่หกอยู่เลยว่ะชิบหายแล้วโดนแซงอีกที่เจ็ดแล้วกู โอ้ลงดินลงดิน จริงๆผมว่าลงถนนน่าจะเร็วกว่าเนี่ยไม่น่ารัดเลย โอ้ที่หนึ่งแม่งไปนู่นแล้วนะครับ ไปแล้วไปแล้ว ทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ยสนามก็ไม่ได้ไกลนะสนามแป๊บเดียวก็จบแล้วเนี่ย โอเคพยายามแซงขึ้นก่อนนะพยายามแซงขึ้นก่อน โอเคขึ้นมาอยู่ที่สี่ครับผม ขึ้นมาอยู่ที่สามแล้ว โอเคเดี๋ยวเราจะพยายามแซงขึ้นเป็นที่สอง ถ้าเป็นไปได้ก็ขึ้นที่หนึ่งให้ได้นะครับ โอเคครับเรียบร้อยครับขึ้นที่สองแล้ว ที่หนึ่งไปนู่นแล้วโอ้ที่หนึ่งแม่งแรงจัดเลยอะ ที่หนึ่งแม่งแรงจัดเลยโอ้ยหลุดหลุดชิบหายแล้วชิบหายชิบหายในตัดออก โอเคโอเคที่หนึ่งไม่น่าแซงได้ว่ะดูทรงแล้วนะครับ โอ้โหแม่งตามติดตูดกูเลยชิบหายหลุด โอ้ยที่สาม โอเคโอเค ยังไงครับยังไงครับ อืม อืม ไม่จะว่าไปสนามมันก็ยาวอยู่เนี่ยตอนแรกคิดว่าไม่ยาวนะ ดิฟนิดนึงโอเคสวยไปครับไปต่อครับไปต่อครับ ไปครับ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 ไป อืด วู้โอ้ยดิฟ ชนไปหน่อยนึงไม่เป็นไร โอ้โหที่หนึ่งตามไม่ทันว่ะ อันดับอย่าตกก็พออยู่ที่สองก็โอเคแล้วนะครับ อืด โอเค รอบที่สองนะครับรอบสุดท้ายละ Final lap โอ้ยโค้งโค้งโอ้ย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 เกือบเกือบลงข้างทางชิบหาย ชิบหายเอ้ยโอ้โหแม่งก็ตามมาติดตูดเลยนะครับ พลาดบ่อยๆโดนแซงแน่นอนนะครับดูทรงแล้วนะครับ พยายามอันดับอย่าตกนะครับอันดับอย่าตก ผมจะพยายามประคองที่สองไว้นะครับ โอเคไม่ต้องพูดถึงที่หนึ่งนะ รักษาที่สองไว้ก็ยากแล้วนะครับ ไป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 ในตาสักหน่อย อืด โอ้ยเบาเบาเบาโอเค โอเค ไปครับไปครับไปครับ อืด ว้าวว้าวหลุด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 โอ้โหดิฟเยอะไปเอ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้ว โอ้โหเสียความเร็วไปเยอะเลยนะเมื่อกี้รถสายไปนิดนึงเนี่ย เอ้ย ชนชนแหลกนะมีเท่าไหร่ชนหมด ชิบหายเอ้ยโอ้ พูดถึงว่าบทมันจะดิฟง่ายมันก็ดิฟง่ายเลยนะคันนี้ ดูดิโอ้โห เอ้ยหลุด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 ชิบหายชิบหายชิบหายอุ้ยอุ้ยอุ้ยจะแซงกูแล้วมันจะแซงกูแล้ว โอ้โหโอ้ยยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังอยู่ที่สองอยู่นะยังไม่โดนแซงยังไม่โดนแซง ที่หนึ่งไม่ต้องหวังแล้วจังหวะนี้เอาที่สองก็พอแล้ว แค่ผ่าน quest ก็พอ ไปครับ ใกล้ถึงเส้นชัยแล้วนะครับ ใกล้ถึงเส้นชัยแล้ว เฮ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ย โอ้ย ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอเค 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 ที่สองครับผม ไม่เป็นไรครับ ที่สองก็โอเคละ เหนื่อย <laughs> เป็นการแข่งรถที่เหนื่อยมากนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วสำหรับ quest แรกนะครับ เอ้า ชิบหายแล้ว มัน bug เหรอ ทำไมมันขึ้นแค่สองอันนะ ไอ <laughs> เวนเอ้ย จะทำไงเนี่ย นะครับ
One eternity later.
อ่ะสรุปนะครับ เมื่อกี้มันไม่ได้ bug นะครับ ผมไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมาแล้วจาก YouTube นะครับ มันเป็นเพราะว่าเอ่อ quest เนี่ยมันเขียนไม่เคลียร์นะครับ แล้วก็บวกกับที่ผมเข้าใจผิดเองด้วยนะครับ คือจริงๆแล้วนะครับ ด่านอีเวนท์ที่เราต้องเล่นเนี่ย มันไม่ได้มีแค่สามด่านนะครับ เนี่ยมีด่านนี้ด่านที่หนึ่ง ด่านที่สองนะครับ แล้วก็ด่านที่สามนี้ที่เราเล่นไปทั้งหมดสามด่านนะ แต่จริงๆมีอีกด่านนึงครับอยู่ข้างบนนี่ด่านที่สี่นะครับ มันไม่ได้มีแค่สามด่านนะครับ เอาแล้วถ้าถามว่าเมื่อกี้เราเล่นไปครบสามด่านแล้วตาม quest ทำไมมันไม่ได้นะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ย quest มันไม่นับด่านนี้นะครับ ด่านนี้มันไม่นับนะครับ มันนับแค่นี้ด่านนี้ด่านที่หนึ่ง ด่านที่สองนะครับ แล้วก็ด่านด้านบนอีกนะครับ ด่านที่สามนะครับ มันนับแค่สามด่านนี้นะครับ อีกด่านหนึ่งถามว่าทำไมมันไม่นับนะครับ เพราะว่ามันมีอีก quest หนึ่ง quest ล่างนะครับ ที่เราบังเอิญทำเสร็จไปโดยไม่รู้ตัวนะครับ ก็คือแข่งให้ได้ top สามในสนามที่ชื่อว่า Super Fast โดยที่ไม่ชนรถคันอื่นเลยนะครับ ซึ่งเราบังเอิญผ่าน quest นี้โดยไม่รู้ตัวนะครับ ซึ่งไอสนาม Super Fast มันก็คือไอสนามนี้นี่แหละนะครับที่มันไม่นับใน quest แรกนะครับ มันเป็นสนามสำหรับทำ quest ที่สองนะครับ ซึ่งเราบังเอิญผ่านมาแล้วนะครับ สรุปก็คือมันไม่ได้ bug นะครับ ผมแค่ต้องไปแข่งเพิ่มอีกสนามหนึ่งก็คือสนามนี้เท่านั้นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปแข่งสนามนี้กันดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราอ่า fast travel ไปตรงนี้แล้วกันนะ มันค่อนข้างที่จะไกลเลยนะครับ อยู่บนสุดของ map เลยทีเดียวอ๋อ แล้วก็อีกอย่างนะครับ ตอนที่ผมออกเกมไปหาข้อมูลเพิ่มเติมจาก YouTube มาเนี่ย คือตอนผมเข้าเกมมาใหม่เนี่ย มันอยู่ในโรงรถเนาะ ผมก็เลยแบบ เออ ไหนๆก็แล้ว อยู่ในโรงรถ ผมก็เลยกดอัปเกรดเครื่องมาแล้วนะครับ เต็มที่เลยนะ เป็น Ultimate กับ Ultimate Plus ทั้งหมดเลยนะครับ ถังในตัสจะสังเกตตอนนี้มี ห้า ถังแล้วนะครับ ใส่ไประดับ Ultimate ไว้เลยนะครับ เพื่อให้รถมันแรงขึ้น จะได้ทำ quest ได้ง่ายขึ้นนะครับ ตอนผมอัปเกรดก็ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูนะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ ลืมกดถ่ายนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปทำ quest กันต่อเลยดีกว่านะครับ น่าจะง่ายขึ้นแล้ว เพราะว่ารถเราแรงขึ้นเยอะเลยนะครับตอนนี้ระดับแรงของรถเนี่ยอยู่ที่ สี่ร้อย บวกกันเลยทีเดียวนะครับ โอเค เดี๋ยวเราขับไปสนามนิดนึงนะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับ ที่ผมอัพไปนอกจากเครื่องยนต์ก็จะมีเรื่องของพวกระบบช่วงล่างการควบคุมนะครับ ก็จะใส่มาเป็นแบบ track นะครับ จะได้ควบคุมได้ดีขึ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มแข่งกันเลยดีกว่านะครับ สนามสุดท้ายและน่าจะเสร็จ quest จริงๆแล้วนะครับ น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ โอเครอโหลดเข้าสนามนิดนึงนะครับ มา ตอนนี้ผมอัพเครื่องมาเต็มแล้วนะครับ เสียงเนี่ยค่อนข้างที่จะลั่นกว่าเดิมนิดนึงนะครับ บอกเลยว่าแรงมากๆตอนนี้นะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ความแรงมันเป็นประมาณไหนแล้วนะครับ เพราะว่าหลังจากอัพเครื่องมาก็ไม่ได้มาลองแข่งดูเลยนะครับ มา ด นี่เป็นการแข่งครั้งแรกนะครับหลังจากที่อัพเครื่องมาแล้วนะครับ โอ้โห แรงมากเลยอ่ะดูดิ สามร้อยแล้วนี่หว่าชิบหาย โอ้มันแรงจัดๆเลยนะครับ เฮ้ย มันแรงได้ขนาดนี้เลยเหรอวะ โอ้โหโคตรแรงโอ้เลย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  อุ้ยแรงมากนะครับแรงมากอัตราเร่งดีมากๆเลยนะครับ อัตราเร่งดีมากนะครับนี่ยังไม่เปิดในตัดเลยนะเนี่ยสักทีดีมาปื๊ด ไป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 โอ้โหอยู่ที่หนึ่งสบายแล้วสนามก่อนอันนี้เราที่สองรัวๆนะครับ รอบนี้ขอเอาที่หนึ่งมั่งนะครับ อัพเครื่องมาแล้วนะไม่ไหวแล้วที่สองบ่อยเกินไปครับขอที่หนึ่งบ้าง ไปครับไปครับ โอ้โห แรงมากเลยอ่ะดูดิ เนื่องจากผมอัพช่วงล่างมาเป็นแบบ track นะครับมันก็จะเลี้ยวเข้าโค้งได้ดีขึ้นนะครับ ผลแล้วความแรงนะครับจากของแต่งระดับ Ultimate Plus นะครับใส่เข้าไปนะครับ โอ้โหแรงมากดูดิ เฮ้ย ใช้ได้เลยนะใช้ได้เลยนะครับ ผมว่าอัตราเร่งเนี่ยดีกว่า Regera แน่นอนนะครับ Regera นี่คือช่วงต้นมันจะไม่ค่อยได้นะครับแต่ว่าคันนี้ อัตราเร่งช่วงต้นได้นะครับช่วงกลางช่วงปลายได้นะครับแต่ว่าไม่รู้ว่า top speed จะสู้ Regera ได้หรือเปล่านะครับ โอ้แรงเลยอ่ะแบบแรงจัดๆนะครับ แรงแรงแรงแต่ผมคิดว่า top speed คันนี้น่าจะสู้ Regera ไม่ได้นะครับแต่ว่าอัตราเร่งนี้สู้ได้แน่นอนนะผมดูทรงแล้วเนี่ย มันแรงมากจริงนะครับ เร่งแป๊บเดียวก็ถึงสามร้อยแล้วนะผมว่าคันนี้ แล้วการควบคุมก็ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่ในระดับหนึ่งเลย นะครับไม่ได้แย่ ค่อนไปทางดีด้วยซ้ำนะครับการควบคุม นะครับ โอเคไปครับไปครับ โอ้โหดูดิ นำห่างจากที่หนึ่งมาเกือบสี่ร้อยเมตรแล้ว โอ้โหแต่นำห่างไม่มากนะเพราะว่าสนามนี้มันไม่ค่อยมีทางตรงนะครับส่วนใหญ่มีแต่ทางโค้งนะครับทำให้เราแบบทิ้งห่างคู่แข่งไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่นะครับ โอ้โหดูดิไม่มีใครตามมาแล้วเฮ้ยแรงจริงแรงจริงผมบอกเลยว่าแรงจริงนะครับ อัตราเร่งโอเคมากๆเลยนะครับแล้วก็การควบคุมค่อนข้างที่จะดีเลย นะครับ โอ้โหดูดิ แรงจริงๆโอ้โหแล้วดู backfire backfire สะใจมากนะพึบพับพึบพับหลังจากที่เราอัพเครื่องมานี่แบบ สุดตีนจริงคันนี้ โอ้โหในตัดแทบไม่ต้องกดนะครับ โอ้ยแรงจริงนะครับแรงจริง อัตราเร่งดีมากนะครับโอเคน่าจะผ่านแล้วสำหรับ quest ของเจ้า McLaren เอฟ วัน นะครับ ไหนดูซิ ผ่านหรือยังเอ่ย น่าจะผ่านแล้วล่ะนะครับ นี่ไงผ่านแล้วนะครับก็จะมี quest อันต่อไปขึ้นมาแล้วนะครับ มีอยู่สองอันนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยว quest อันต่อไปที่ขึ้นมาเนี่ยเอาไว้ต่อกันคลิปหน้าแล้วกันนะคลิปนี้น่าจะยาวพอสมควรแล้วเอาเป็นว่าเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะสำหรับการทำ quest ของเจ้า McLaren เอฟ วัน นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับบ๊ายบายจ้า